สวัสดีทุกคนด้วยครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ดี ดี Channel นะครับ อยู่กับเกม Contraband Police อีกแล้วครับท่านนะฮะ จากการที่ไม่ได้นานคืออะไรเนี่ย มีอะไรเรื่องอะไรเนี่ยบอกสิพูดเจ้าเหยียด สงครามว่ะวอรัฐบาลเอ่ออัลบาคาฮุต <laughs> อ่านว่าอะไรวะ ได้ยืนยันอย่างเป็นทางการถึงการโจมตีโดยผู้รุกรานของอ่าคากัสกัมสกัม เช้าวันนี้นักกองทหารจากทางตะวันออกได้ข้ามพรมแดนมายึดบ้านของอัลบีอัลบาบี ชาวบ้านที่อยู่ชายแดนกลัวในกองกำลังที่กำลังเข้ามาจึงได้ทิ้งบ้านแล้วก็หนีไปทางเหนือทางอ่าพักอยากให้พลเมืองทุกท่านปลอดภัยจึงได้ตัดสินใจจะเพิ่มความเข้มงวดในการควบคุมการเข้าเมืองนะครับ ก็คือการตรวจสอบจะเข้มข้นขึ้นนะครับ คือพวกเราปลอดภัยอ่าพลเมืองของอาคาริตันสามารถพักผ่อนได้อย่างสบายใจกองทหารที่กล้าหาญอ่าของเราได้ยึดพรมแดนทางใต้ของประเทศไว้ได้ในขณะเดียวกันรัฐบาลได้ตัดสินใจที่จะเพิ่มการใช้จ่ายด้านการป้องกันประเทศ ก็มาดิฮะ มีอะไรบ้างเนี่ย เอ่อท่ามกลางวิกฤตการอพยพในตอนนี้รัฐบาลอนุญาตให้สิทธิลี้ภัยแก่พลเมืองของอัลบารัฐที่รัฐเลือกพลเมืองเหล่านั้นสามารถข้ามพรมแดนได้ก็ต่อเมื่อมีใบอนุญาตข้ามประเทศถูกต้องและก็เหตุผลการเข้าประเทศในการลี้ภัย โอเคลี้ภัยได้นะครับ แต่ว่าจะต้องเข้าอย่างถูกกฎหมายนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอเชิญลงจากรถด้วยนะ แน่นอน ฉันลงไปแน่นอน ดูเขาดูเขามองอ่ะดิทุกคน ไอ้หมอนี่มันหาเรื่องว่ะ เอกสารมาดูสิหวังว่าจะเรียบร้อยเออเดี๋ยวผมบอกเองไม่ต้องห่วงชื่ออุ้ยน่าถูกต้องนะฮะ โห ตรวจไวจัด แบบ <laughs> โคตรฟัด อืมไวจัด เออผมไม่เล่นนานทุกคน ผมก็คลิกผิดถูกครับบางทีอะเหตุผลลี้ภัยนะครับ จากอับบารัตนะครับเขาลี้ภัยมานะ แล้วก็มีเลขทะเบียนนู่นนี่นั่น รถอาซาวีนะครับ รถอาซาวีนะฮะ ประเภทรถก็น่าจะถูกต้องนะครับ อ่า สองแปดเก้าศูนย์น้ำหนักบรรทุกนะครับ โอเค ทุกอย่างถูกต้องนะครับ ลืมเปิดไฟม่วง คุณลี้ภัยก็จริง แต่ว่า โอ้โห ลี้ภัยแล้วขนมาเป็นอย่างนี้ได้ยังไงล่ะฮะ โอ้ ตายแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเดินรอบนึงก่อน ผมว่า โอ้โห มีเยอะเลยอะโคตรเยอะดิ อะไรรับเงินอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่ หกร้อยครับหกร้อยนะ โอเคครับ <laughs> เปล่าหรอกผมจะทำหลักสูตรเดิมครับคือเราเป็นสารวัตรทำได้ไงนึกออกปะ จอดรถด้วยครับ จอดรถด้วยฮะ อือ เรียกว่า ต้องขออภัยด้วยครับนะฮะเราต้อง รักษากฎนะครับ รักษากฎ <laughs> ขออนุญาตนะฮะเราต้องเออทำการรื้อค้นนะฮะ เออจริงๆอันนี้มันโชคสองชั้นมันสองต่อนี่หว่าทุกคน ใช่ไหม คือเราได้เงินจากสินบนเลยเว้ยอุ้ยพูดได้วะ เงินจากเหมือนแบบเออค่าซูเอียเนี่ยนะค่าซูเอียมาแล้วอะนึกออกปะ แล้วคือหลังจากซูเอียปุ๊บอะเราก็ยังสามารถที่จะ ได้ของกลางอีกอะ เห็นปะคือแบบ มันมีแต่ได้กับได้อะเนี่ยเนี้ย โอ้โหจริงปะเนี่ย เยอะจริงดูทุกคน คือเงินปลอมมันเยอะมากอะ เต็มว่ะเต็มแป๊บนึงโอ้โหต้องอัพคลังแล้วมั้งเนี่ย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโหล แล้วก็ทำอยู่คนเดียวไอ้สอนอเนี่ยนะ ผมก็ทำอยู่คนเดียวทุกอย่างทุกๆอย่าง เยอะเกินดูโอ้โอ้แล้วมันก็บังด้วยนะ อาจจะต้องขยายสโตร์แป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังขนอยู่ของมันเยอะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไม่ช่วยกันเลยก็ทำอยู่คนเดียวเนี่ย อุ๊ยอันนี้ไม่มีโทษที เนี่ย เฮ้ยเอามีดมีดมีดหักเออเออกดเลยนะ กด I เพื่อเอาไอเทมขึ้นมาโอเคครับ โอเคอันนี้ไม่มีเลยเหรออันเนี้ย เออนี้มีอยู่ทุกคนโอเคครับเรียบร้อยละ คันนี้เรียกว่าจัดการเรียบร้อยครับผม เรามีเออเรามีทหารกรอนหนักนี่หว่าสวัสดีท่านผู้จัดการดีมากน้อง เอ่อเคลียร์พื้นที่หน่อยสหาย คันแรกผ่านไปนะครับคือเราก็ต้องแบบนี่นะ เราก็ต้องใช้วิธีการแบบนี่ฮะ <laughs> ได้เงินสองชั้นมันสองต่อครับตอนนี้คือเงินผมก็ไม่ค่อยมีฮะต้องเอามาอัปเกรดบ้านให้มันหรูหรากว่านี้หมาเห่าสวัสดีครับ
Snego Dainara.
โอ้เดี๋ยวตอนเช้านะครับ ผมไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นพูดจริงเชิญเลยฮะ ผมไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นครับ เขาลี้ภัยมาจากอัลบารัสอีกแล้วครับโอ้โหแต่ละคนน่าสงสารมากเลยนะ แต่อย่างที่บอกครับเอกสารจะต้องถูกต้องนะครับไม่งั้นก็ไม่สามารถเข้าเมืองได้นะครับ ถูกต้องหมดเลยครับ หน้าตาก็ถูกต้องครับประเภทรถเอ่อของคุณเอามาคือ อิลิสห้าสิบเจ็ดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดถูกต้องอิลิสเจ็ดนะครับหกสองสามศูนย์น้ำหนักบรรทุกนะครับ อืมก็โอเคดีทุกอย่างนะผมว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะโอ้หลังไม่มี ไม่มีของบรรทุกด้วยอ่ะ จริงอันนี้ปล่อยได้เลยอ่ะ หรือเปล่าวะชอบพอพูดอย่างนี้ที่ไรนะมีเรื่องเสมอเลย
Mirnuj
ใจเย็นๆไม่มีอะไรหรอกนะผู้บัญชาการ มันซ่อนบนนี้ได้ป่าวะไม่ได้เนอะผมว่าก็ไม่น่ามีอะไรนะ เออผมว่าก็ไม่น่ามีอะไรอะทะเบียนถูกปะ L Z H สองสองเจ็ดหนึ่ง Y F เอ้ยผมลืมดูเบาะแสเลยว่ะ สีเหลืองคากัสแกม รายการสินค้าเอ่อเลขที่หกสิบไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับโอ้โหตอนนี้กดเยอะเกิน เกตอ่านละไปเถอะลูกพี่ไป ขอให้ลี้ภัยอย่างสวัสดิภาพนะครับ
Saya,
โอเคสวัสดีเชิญเชิญเชิญขั้นต่อไปเลยครับ วันนี้เดี๋ยวต้องเคลียร์คลังแล้วก็ต้องอัปเกรดเอ้ยผมอยากอัปเกรดคลังเดี๋ยวอัพตอนเย็นแล้วกัน <laughs> ผมผมแค่เล็งผมไม่ทำอะไร เอ้า อะไรวะผมแค่เล็งพื้นอย่างเงี้ยไม่ได้เหรอ อะไรคือการตัดสินของของนี่วะ
Opna wy ostorżny
หวังว่าคุณจะตรวจสอบผู้เหล่านี้อีกครั้งเอ่ออ้าวบับบอก คนใดคนหนึ่งอาจเป็นส่วนหนึ่งของการก่อจลาจลก็ได้นะ อย่างนั้นเหรอ เป็นพวกแกเองสินะ มกราไม่ได้มั้งเนี่ยอ๋อถูกต้องครับโอเคได้ครับ ไม่มีอะไรผิดปกตินะ หมูสองตัว ถูกต้องหมด รถเป็นประเภท Gradush ผมว่าเราถูกต้องเอางี้ผมผมจำได้อยู่ น้ำหนัก สี่พัน โอเคครับมันก็มันก็ได้อยู่นะ หมูสองตัว รายการสินค้าถูกต้อง อาร์ เจ หนึ่งสามแปด วาย เอ็ม อืม ก็ดูไม่มีอะไรนะจากเมื่อกี้จากไม่เสียตังค์ก็เสียตังค์เฉยจากความที่ผมมือบอลน่ะนะทุกคนก็อย่าไปทำอย่างนี้นะครับ ไฟหน้าแตกสองป่ะ เอ่อไฟแตก สองดวงนะครับแล้วก็มีอะไรอีกไหม เหมือนกระจกไฟหน้าจะหายด้วยป่ะ ไฟหายป่ะ เขาเรียกอะไรไฟหายอ่ะ กระจกแตกยางแบน มีแตกไหมไม่รู้ว่ะ ดูไงอ่ะ กันชนหน้าอยู่ครบ มีอะไรป่ะเนี่ยโอเคมีอะไร โอเคมั้งก็คงผ่านได้ลูกพี่ไปไปเถอะ วันนี้ขี้เกียจตรวจไว้ ผมจะไม่เล็งปืนมั่วซั่วตัวเหล่งอีกแล้วครับ พอกันทีฮะ โดนหักไปสองร้อยเลยนั่นหลายแมกกาซีนเลยนะที่เสียไปนั่นหลายแมกกาซีนนั่นน่ะ เอ๊ะผมผมมีอะไรวะ ไม่น่ามีเนาะ มา
Отойти.
เปิดประตู <laughs> เชิญอีกแล้วครับ อืม ผมตรวจก่อนเลยแล้วกันครับ ไฟหน้าแตกหนึ่งนะครับ ยางแบนหนึ่งนะครับ ยางรถคุณดูแบบสมบูรณ์สมบัติเกินไปหน่อยนะ
Пропшаю от документ.
เอกสารนะครับ สักครู่นะครับ หน้าตาถูกต้องตามกฎระเบียบนะครับ ชื่อถูกต้องไหมครับ ชื่อถูกต้องนะครับ มาท่องเที่ยวเหรอครับ เที่ยวที่นี่เหรอฮะ โอเคครับ เอ่อ รถคุณเป็นประเภท อาซัมเจ็ดสิบสองนะครับ น้ำหนัก สองพันสามสิบ เหรอครับ อาซัมเจ็ดสิบสองนะฮะ สองศูนย์สามศูนย์ ก็น่าจะโอเคนะ ดูเผินๆด้วยสายตาก็ ก็โอเคแหละ ยางแบนหนึ่ง ไฟแตกหนึ่งครับ อืม ยางแบนหนึ่ง ไฟแตกหนึ่ง เหนือทำไมวะ
Нервнуйся, не таш посука.
ไม่มีอะไรหรอกหรอ ได้ได้ได้ครับ ไม่ต้องห่วง ผมตรวจแป๊บเดียว ตรวจแป๊บเดียวก็ปล่อยแล้วครับ เอาลงครับ เอาลงครับ ผมไม่ไว้ใจฮะ
Mu madre do spravitelić to gru.
เฮ้ยเดี๋ยว คันนี้มีหนึ่งในเบาะแสปะ การชนหน้าหายด้วย มาจากอะไรอะอาบารัต ฮากัสแกม สีเหลืองหกสิบ รายการสินค้า อาจจะเป็นรายการสินค้าก็ได้ครับ ตรวจให้ดี อืม ไม่มี เนี่ย ไม่มี อันเนี้ย ไม่มี โอเค เรียบร้อย ทุกคน ระแวงเกินไปครับ ระแวงเกินไปครับ อ่ะ คืนของหน่อยจ้า จะได้ปล่อยเข้าไปนะ ก็ดูโอเคดี รถเรียบร้อยนิดหน่อยครับ แต่ว่าก็พยายามไปซ่อมในเมืองนะฮะ ซ่อมซ่อมด้วยนะ เดี๋ยวรถมันจะระเบิดไปกลางทางก่อนนะครับ ยางตรงยางแตกนะ ขอบคุณลาก่อน เล็งกันก่อนดิ เก้าสิบไม่มีเลย รถสีเหลืองก็ไม่ใช่ครับ ไม่มีเบาะแสอะไรเลยสักอย่าง อืม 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 วัดดีอะ อะไรอะผิดอะไรวะ อะไรวะน่ะ หักตังอีกแล้ว หวังว่าเรียบร้อยงั้นเหรอไม่เรียบร้อยหรอกวันนี้อารมณ์ไม่ดีแล้ว การยิงเอ่อ เริ่มเกิดขึ้นตอนเช้ากระสุนหนึ่งนัดตกลงมาที่บ้านของฉัน ฉันมีการถูกยิงอยู่ทุก ทุกที่เลยอ่ะ มีเพียงฉันเท่านั้นที่หนีออกมาได้นะ ยินดีด้วยครับ อย่างน้อยก็ปลอดภัยนะฮะ เอ้าแล้วมันไม่จับคู่เหรออาจารย์ ซาเวดลี้ภัยเขามาลี้ภัยนะฮะอับรัต รถน่าจะถูกต้องนะครับผมว่าซาเวดถูกน่าถูกแล้ว ไม่ไม่ขี้เกียจตรวจแล้ว หนึ่งสามเก้าศูนย์โอเคถูกต้องอะ <laughs> พูดตรงคือขี้เกียจตรวจอะ
Madre ilio ostorozhno.
โอเคครับผมขออนุญาตรื้อหมดเลยนะผมรื้อทุกอย่างนะครับ อืม ไม่มีครับ รถดูเรียบร้อยดีมากครับ ไม่มีเลยวะ เฮ้ยเองจะ perfect จริงงี้เหรอ พี โอ ยู หนึ่งแปดเก้า เอ่อ ถูกต้องหมดเลยทุกคนเอาจริงๆนะ ไม่มีอ่ะ คนนี้ปล่อยได้ ไปจ้าปล่อยเหอะ
Arosko wariszu.
ดูเหมือนขี้เกียจทำงานวันนี้จริงขี้เกียจทำงานจริงพอแล้ว ตัวเยอะ มีงานต้องทำอีกเยอะ เชิญครับ โอเค
Рада туксаю аману.
ลาก่อนลาก่อนผมขออนุญาตเตรียมเตรียมของกลางก่อนครับเตรียมของกลางเพื่อจะเอาขึ้นรถก่อน เอ่อของกลางเดี๋ยวผม magazine โอ้โหปืนผมเยอะจัดเลยอะผมเอานี่เก็บก่อนนะ อืมขวาน อันนี้ไม่เอาครับ โอ้โหเต็มว่ะ เอา เอางี้ผมเอาของกลางไปก่อนครับแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวมันมีอะไรที่ต้องเอาไปอีกก็เดี๋ยวว่ากันครับกระสุน ปืนพกกระสุนอะไรอะไรพวกนี้เอาให้หมดด้วยเอาเผื่อไปด้วย เอาแล้ว โอ้ยหัวจะปวด อืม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  พอไหม เอาไปเยอะกระสุนนะสองร้อยนัดไปเลยจริง อย่าไปห่วงกระสุนทุกคนอย่าไปห่วงกระสุนนะใครเล่นในห่วงกระสุนนะเกมนี้ <laughs> ใช้ไปเลยครับได้บวก โอ้โหดูดิทุกคน ไม่เล่นนานจนลืมไปแล้วว่ามันยังไงนะฮะ สวัสดีครับเออขอบคุณครับ สตาร์ทยังไงวะเปิดไฟ แล้วก็อะไรวะ เฮดเปิดหัวเออเปิดหัวก่อน มาถึงแล้วไปฐานตำรวจก่อนเลยครับเพราะว่าเราจะต้องเอาของกลางไปส่งก่อนนะ ส่วนของที่ต้องเติมไหมเนี่ยปิดวอลดีกว่าวะเกรงใจครับเรื่องจริงก็เปิดพร่ำเพรื่อไม่ดีนะ เออก็เราก็ควรจะแบบไปเติมของหรือเปล่าครับ กระสุนกระสุนหรือที่ต้องซื้อเพิ่มนะมุ่งมีดอะไรต้องซื้อเพิ่มหรือเปล่าผมก็ต้องขยายคลังอีกหน่อยนะครับ ขับยังแง้นอะ น่าจะไม่มีการดักซุ่มมั้งตรงเนี้ยมันเป็นเส้น ปิ้นด้วยมันชนมันปิ้นด้วย ถ้าถ้ายิงได้นะจะยิง ให้แบบ เปียงป้าง ฟ้าถล่มทลาย มาละโอ้ยเองนี่มัน ยืนเพื่อให้เราเสียเงินน่ะจริงๆนะพูดจริงจากใจเลยวะ
А да?
อืม
Обарсна работ.
โหสองร้อยหรอลูกพี่มาตั้งไกลด้วยโอ้โหแค่เนี้ย โคตรเซ็งเลยว่ะ เดี๋ยวไปเครื่องมือเวทครับ อืมซื้อของเพิ่มหน่อยแล้วกันวันนี้ก็ว่างๆชิวๆวะระหว่างทางก็น่าจะได้บวกครับ ถ้าทรงอย่างเงี้ยไงก็ได้บวกไม่ต้องห่วงอ่ะโดนแน่สักทางอ่ะสัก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 เวงอ่ะ แต่ผมจะขยับไปหน่อยนะเพราะ พอบวกใกล้ๆแล้วชอบตายฮะ ซ้ายนี้ ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่โดนแน่ที่ขับรถอย่างเงี้ย น่าโดนตุ๊บตับจัดเลย เดี๋ยวขากลับก็กลับเส้นปกติแล้วกัน เฮ้ยแปลกวันนี้ไม่เจอคนซุ่มยิงว่ะวันนี้แปลกจริงนะ ปกติผมไม่มีทางจะรอดปลอดภัยไปถึงขนาดนี้หรอกทุกคน ชัวร์เลย เออเอามีดเพิ่มหน่อยไหม มีดสองอัน ที่เหลือก็ลูกเกลี้ยง เออลูกเกลี้ยงยังมีเอากระสุน ปืนนี้ไม่เอาแล้วกันครับปืนพวกนี้ซื้อเพิ่มครับ สิบตับ ซื้อสิบตับแล้วก็ซื้อกระสุนลูกซองอีกสี่ตับ กระสุนไรเฟิลอีกให้ครบสิบตับ ปืนพกพอละประมาณนี้แล้วกันสี่พันเหลือๆเพื่อนเอ้ย อย่างอื่นก็ซื้อขวานไปอีกหนึ่งไหม ขวานเคลียร์ทางไปอีกหนึ่งมีคอมมานโดสองเหลือๆเออชะลงชะแลงก็น่าจะมีอยู่มั้งไม่เอาละพอละ กลับแล้วลูกพี่เจอกันไหม อืมปิดตู้ด้วย โอ้ยจุด ใจ เส้นนี้แล้วก็เส้นสุดทางแล้วก็ตามทางครับ หรือเพราะเราไม่เปิดวอลทุกคนเราเลยไม่โดนยิงวะ หรือเปิดวอลมันจะรู้ตำแหน่งเราแล้วก็มานั่งแบบโซยตีเราเงี้ยเหรอ มันแต่มันก็น่าจะรู้นะ รถมีผมคันเดียวอะรถเมืองเนี้ยคันอย่างเงี้ย สถานีเรดาร์ไปลุ้นไปที่สุดท้ายแล้ว ถ้าเปิดมาเลยปะ เปิดมาเลยปะลองดูดิ เปิดมาเลยนี่ฮานะ มีปะ เฮ้ยไม่มีจริงทุกคนทำไปเล่นไป ไม่มีใครมาดักซุ่มเราเลยว่ะวันเนี้ย เราจะกลับบ้านโดยสวัสดิภาพแบบนี้เลยเนี่ย ทั้งไปและกลับ โอ้โหเอาเว้ย happy day เฉยว่ะ ดูตอนกลางคืนอีกทีแล้วกันน่าจะโดนโดนหรือเปล่าไม่รู้นะ อืม อืม เก็บรถด้วยลูกพี่ ครับท่าน อืมเรียบร้อยเก็บรถ ยินดีต้อนรับกลับนะสหายโอเคครับผมขออนุญาตดูก่อนว่าผมจะอัปเกรดอะไรได้บ้างนะ เออสถิติเรา ไม่ดูแล้วกันครับที่พักอันนี้อัปเกรด สุดแล้วปะ ถ้าดีสุดคืออะไรอ่ะ ผมว่าคลังต้องอัพว่ะ คุกไม่อยากอัพเลยบุคลากร ยานพาหนะไม่ซื้อครับพอครับอาคารเดี๋ยวผมขอบ้านตัวเองก่อนแล้วกัน อืมบ้านพักราชการ <laughs> บ้านพักราชการต้องดีสุดก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวเราอัปเกรดคลังครับให้คลังใหญ่โตแล้วคุก คุกพร้อมเดตปะ เอออัปเกรดเลย เหลือยี่สิบบาทเลยวันนี้ขอดูดิ คลังเป็นไงโอ้โหคลังใหญ่โตครับคลังใหญ่โตฮะแล้วก็เก็บได้สามช่องแล้วฮะ เออผมว่าผมผมว่าคืนนี้แม่งมีอาจจะมีบวกว่ะผมอนุญาต เอาพวกกระสุนอะไรเงี้ยเก็บติดตัวไว้หน่อยนะเพราะว่าอาจจะได้ได้ใช้คืนนี้ โอเคฮะดูคุกดิ เฮ้ยว่าไงเพื่อน คุกมันใหญ่ดีเหมือนกันนะเออฟักโพลิส ดูดีขึ้นครับดูดีขึ้นนะมันใหญ่ขึ้นนะ อืมดูดีขึ้นดูดีขึ้นครับ สุดท้ายไปดูบ้านพักราชการผมดีกว่าฮะ เฝ้ายามให้ดีนะหนุ่ม สารวัตรจะนอนพักวันนี้นะครับโอ้โหบ้านพักราชการของผมฮะอืม เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ดูดีเท่าเดิมเหมือนเดิมมันก็เหมือนเดิมทุกอย่างอ่ะมีอะไรเพิ่มบ้างไหม มีชุดตำรวจที่ชุดเราเนี่ย เออวะคิดในแง่ดีก็โอเควะ นะทุกคนยังไงวันนี้ก็ คงเท่านี้นะครับรายจ่ายรายวันก็เยอะไม่หมดนะครับดูดิโอ้โห ผู้บัญชาการการเงินของคุณต่ำอ่าต่ำกว่า เอ้ยไล่ไล่ออกด้วยเหรอ นี่ฉันโดนไล่ออกเหรอเนี่ย ตายแล้ว โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามนะครับ ยังไงผมฝากกดไลค์กด sub ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเจออีกทีใน part หน้านะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยกับเกม Contraband นะ ก็เล่นต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบใน part นี้นะครับ เอ้ย เอ้า เงินติดลบเหรอ เพิ่งเห็นนี่ผมใช้เงินเยอะไปเมื่อวาน โอเค ผมหาเงินคืนนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่ง part หน้านะครับ บ๊ายบายครับทุกคน